สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับแม่เอมมาอีกแล้วเด้อมื้อนี้สิพาไปเล่นในเมืองอีกมื้อนี้คุณสาเพิ่นตีนเพิ่นไข้แน่บาทาไข้แน่แล้ว เพิ่นก็เลย สิพาไปธุระมนเด้อสิไปซื้ออัน ของขวัญคริสต์มาสเขาเจ้าเริ่มซื้อของขวัญคริสต์มาสกันแล้วเด้อเอามาไว้ห่อไว้แบบเฮามีเฮาซื้อให้เพิ่นก็มาห่อไว้ทีละหน่อยห่อไว้ทีละหน่อยนะเนาะเพราะว่ามันจังใกล้ๆมื้อแล้วมันจังบ่ขี้คร้านห่อบ่แม่นหยังดอก สาเด้อ สา ได้กดคลัดโอนสาวสวัสดี โอ้ฟินก็ทักฟิน ผัวเพิ่นบ่เชื่อแหมว่าอั่น หม้องคลัดโอนสามี แนวชาร์จโทร ชาร์จโทรศัพท์แม่เอมมากับของเอมมาน่ะเบิด นี่เขาขึ้นมาเบิ่งเพิ่นว่าอ้าวบ่เชื่อเจ้าก็เข้ามาเบิ่งเฒ่าก็เลยมานำกัน ต้นคริสต์มาสมาขาย แนวให้เด็กน้อยนั่งเล่นกับหิมะ หน้าหนาวเริ่มเอามาขายแล้วเห็นบ่ มันหิมะมาเด็กน้อยเอาใส่นั่งก้นแล้วก็ตะลืดลงคือสไลเดอร์ ได้แล้วซื้ออยู่ร้านคลัดอุ่นสารนี่ล่ะให้ญาติพ่อใหญ่อุเวคนละสามร้อย เนาะเฮาก็เขียนไว้ เฮาก็เฮาบ่ซื้อของขวัญให้เขานะแหมคือเอา เป็นมาซื้อของอยู่นำร้านเนี่ยร้านนี่แหละคลัดอุ่นสารเนี่ย มาซื้อในราคาสามร้อยคันราคาของเป็นห้าร้อยแม่นบ่ ราคาของเป็นห้าร้อยเฮาก็เพิ่มเงินอีกสองร้อยแล้วก็เอาบัตรให้เขา มันได้แล้วต้องไปซื้อต่อให้มันแล้วก่อน แต่ว่าอั่นคุณสามีเพิ่นบ่มักเอาเงินให้เลาว่ามันเป็นของขวัญคริสต์มาสบ่มักเอาเงินให้เลาว่า ซื้อเป็นเนี่ยแหละเป็นบ้านเราก็ว่า เอ่อ กาว่าขุดก็สิเป็นบัตรของขวัญเนาะบัตรของขวัญบัตรกำนัลซะบ่รึบ้านเราแหม เรียก ประดับงามเนาะ เข้ามาเบิ่งของร้านชัยดาก่อน เจ้ากำลังต่อเติมบ้านใหม่ ต่อเติมร้านใหม่ เอาของมาขายมาลดราคานำ ที่เกี่ยวสำหรับ ที่เกี่ยวกับวันคริสต์มาส ไม่สดหรือปลอมเนาะนี่สดปลอม เออปลอมอีหลี ต้นสน เขาเจ้าเห็นหิมะตกลงมาใส่เหลือมยับยับ ของมันวางบ่ค่อยเรียบร้อยเนาะเพราะว่า เจ้าอั่น กำลังต่อเติมบ้าน ต่อเติมร้านโอ้ยเว้าแต่ว่าบ้าน ต่อเติมร้านมันก็เลยวางบ่ทันได้เรียบร้อยคัก คือสิแล้วก็หลัง ปีใหม่บ่หรือก่อนยูนนี่บ่ก่อนคริสต์มาสเขาเจ้าสิให้มันแล้วต่อเติมร้าน ตัวเท่าใด ร้อยสี่สิบเก้า แพงอยู่เดะเนาะ มันไปเฮ็ดเอาก็ได้ตั่วอันนี้เนาะ เฮ็ดเป็นบ่รึอยู่เรือนก็บ่อึดเดะหมาก หมากส้นนี่ แนวห้อยต้นคริสต์มาสอันนี้ก็ได้ แตกเดะนี่งามอยู่แต่ว่า เผลอแป๊บเดียวเราห้อยไว้แล้วหล่นแตกเสียหาย งามอยู่แต่หั้นแตกง่าย นกมันก็ไปเสียบก็ไปหนีบไว้ต้นคริสต์มาส งามอยู่เดะเนาะ ชิ้นเท่าใดบัดนี้ โอ้ยชิ้นละเจ็ดสิบเก้าแปดสิบแพงโพด วิธีอั่นเขาเจ้าก็เฮ็ดตัวอย่าง เวลาจัดโต๊ะคริสต์มาสโต๊ะกินข้าว งามงาม อันนี้ก็ห้องรับแขก จัดให้เบิ่งห้องรับแขกนั่งเล่นก็ประมาณนี้ ต้นละพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ประมาณสองพัน ไฟก็สิมิบมับมิบมับแหละ จำได้ไฟสีแดงสีเขียวสีฟ้า จำได้น้องออยกับอาเอ็ดมา นอร์เวย์ เทื่อแรกเนาะปีแรกมันก็จัดคริสต์มาสถามว่าผู้ใดตายนะแม่ว่าซั่น <laughs> ที่บ้านเฮาก็จัดไฟแสงสีคนตายเนาะเขาว่าผู้ใดตายนะแม่ อันนี้ก็แก้วด้วยนี่แตกนะนี่ก็ได้ บ่ซื้อดอกเลาะทายของเจ้าซื่อๆนี่แหละเพราะว่าของแม่มากก็หลายแล้ว ซื้อก็เปลืองเงินซื่อๆ เข้าห้างรูสบีก่อน ไปซื้อของขวัญ วันคริสต์มาสให้เขานั่นแหละหาก็ได้สองสามคนบอกว่า ป้าลูกสาวแหม เอากำลังสิว่าอยู่ว่าเอา คนคือบ่คุ้นหน้าแต่ว่าไอ้กิ๊ดมันมาก็ไปว่าซั่น
มันมันเป็นประเจียมนะ
เป็นสาวแล้วแหม
เออสูงกว่าแม่เราจ้ะ
สูงเท่าไหร่แล้วนั่น
สูงเท่าไหร่แล้วลูกร้อยหกสิบเท่าไหร่หกสิบสี่
อันนี้สิมาซื้อของขวัญให้หลาน หลานลูกแฝดชายหญิงว่าซั่นก็ต้องผู้ชายก็ต้องสีฟ้าสีน้ำเงินเนาะอยู่นี่เนาะ ผู้หญิงก็สีสีชมพูแหละอยู่นี่ใส่สีฟ้าบ่ได้เด้ บ่คือบ้านเฮา บ้านเฮาใส่สีหยังก็ได้เด็กน้อยเนาะ <laughs> งามเบิดผู้ชายก็ใส่สีชมพูสีม่วงก็ได้อยู่นี่บ่ได้เด้อจ้า เราต้องซื้อแบบที่ว่า เฮาซื้อน้อยหรือใหญ่ก็ได้แต่ว่าเฮาอยู่นี่มันสิเปลี่ยนป้ายได้เด้หมายถึงว่าเปลี่ยนเอามาเปลี่ยนคืนหรือว่าเปลี่ยนเอาเงินก็ได้หรือมาเปลี่ยนเป็นชุดอื่นก็ได้นะแม่อยู่บ้านเฮาบ่ได้เนาะ เห็นอยู่บอกบริการก่อนขายกับหลังขายนะ บางทีเฮาเอามาเปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่ได้นะแล้วทำไมไม่ลองให้ดีๆอ่ะก่อนที่จะซื้อไปนะบ้านเฮาเนาะอยู่นี่ดีได้เขาเจ้าเปลี่ยนคืนได้พร้อมเอาเงินคืนก็ได้ สุดได้น้อให้หลานสาวนี่ ก็สิซื้อประมาณ ปีหนึ่งนี่แหละให้เขาแบบบ่เกินปีหนึ่งให้แม่มาเปลี่ยนเอาแม่มันเฮ็ดงานอยู่แหละอยู่ร้านโฮเอ็มนี่แหละ เลือกเบิ่งก่อนเด้อ ได้แล้วของเด็กแฝด เก้าเดือนถึงปีหนึ่งอันนี้คือการเก้าเดือนถึงปีหนึ่งอันนี้ลูกหลานชายสิบสี่สิบห้าปีซื้อตัวนี้ให้มัน แล้วแล้วซื้อของขวัญบ้านนี่แล้วดอกแต่ว่า แล้วแล้วสำหรับมื้อนี้นะแม่ <laughs> สิเมื่อบัดนี้นะ ปวดหาอยู่รถพุ่น โอ้ผู้ใดมาเหี่ยวเหี่ยซะนี่เนาะเด็กน้อยวัยรุ่นเหี่ยวอหย่างคืองามสีชมพู อือหือ อืม จะเห็นหน้าผู้บ่าวเด้อทายอยู่นี่ก่อน เจ้าประดับงามเนาะต้นคริสต์มาสก็ได้ เอาไว้ร้านครับป่านก็น้อยหนึ่ง ก่อนจะไปหารถ ชุดนอน เริ่มไล่คริสต์มาสมาแล้ว ขายสิเบิดแล้วตัวนี้ มาร้านนี้แหละน้อยหนึ่ง อันนี้สำหรับห้อย ของขวัญให้เด็กน้อยวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสี่ ธันวาคม ให้เขาเปิดทุกมื้อนะแม่เอาหยังใส่เอาของเล่นเอาขนมตุ๊กตาหยังใส่ก็ได้ เว้าหยังน้อบักน้อยๆนี่ก็พอนี่ อยากได้แม่ใหม่อยู่บ่บักละ มันว่าบ่อยากได้ดอกแม่ใหม่ ผมห่างโพดมันว่า ตกแต่งคริสต์มาส ซื้อดอกของจั่งซี้มีแล้ว ซื้อทุกปีเบิดเงินขนาดเด้นำหมู่นี่ซื้ออันละสิบละซาวอันละร้อย สองสามร้อยเบิดไปเงินก็ได้ ห่วยอันนี้คืองามแท้นะดำทองแหม น้อยต้นคริสต์มาสอันนี้ก็ได้เป็นแก้วคือกันแตกง่าย สวยแต่ว่าแตกง่าย มันบ่แตกจักเทื่อที่ซื้อซอยเขาอยู่ กระดาษห่อของขวัญคริสต์มาสเต็ม กระดาษเช็ดปากคริสต์มาสก็มากล่องใส่ขนม กล่องใส่คุกกี้ ใส่มัฟฟินคริสต์มาส หัวดาซะน้อยเนาะเราถ่ายอยู่รถนี่ <laughs> สุดเด็กน้อยผู้หญิง แนวห้อยต้นคริสต์มาสตัวอันนี้ได้คือเท่แท้นะ แนวห้อยไหมเท่เนาะ ไฟ ประดับคริสต์มาส ต้นคริสต์มาส พ่อใหญ่เนี่ยเราก็อยู่ป่าเราก็ได้อยู่ป่าสน เออเราก็เลยบ่มีมีดตัดหนวดโกนหนวดก็เลยยาว <laughs> โอ้เน็กไทใส่คริสต์มาส เน็กไทเน็กไทพวกนี้อุเบก็มีเด้ ใส่แบบตลกตลกนะแม่ หมวก โอ้ยหมวกนี่คือยาวแท้คือใหญ่ที่บ่ได้ขนมเต็มนั่นติ อืม ถุงกระสอบ ซื้อขนมให้เด็กลูกให้หลานเด้อใครไปคริสต์มาส มาเห็นบ่ เจ้าเขียน สำหรับโอ้ สำหรับเอาให้ลูกวันที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่เห็นเด้ มันจะมีเป็นมือเป็นมืออันนี้ก็ได้สองร้อยกว่าหนึ่งถึงยี่สิบสี่ให้ลูกคือวันยี่สิบสี่กับคริสต์มาสเนาะก็เบิดพอดี กระถุงเท้าไว้ใส่ขนมให้ลูกตอนเช้าเขาสิมาเบิ่งว่ามีขนมบ่แหละ แม่ก็ลักเอาไป เอาขนมใส่ให้แหละก็ว่าอัน ตูคริสต์มาสเอามาให้เลยเด็กน้อยก็ได้ กระดาษห่อของขวัญคริสต์มาส ถุงกระดาษใส่ของขวัญคริสต์มาส ถุงคล้ายๆแบบนี้แหละเนาะแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดงามอันนี้ถุงร้านค้าปกติซื่อๆ กระดาษเช็ดปาก สำหรับคริสต์มาส สีม่วงในสัญลักษณ์ก่อนยูนในก่อนคริสต์มาสแต่ว่าบ่รู้ว่าสัญลักษณ์อิหยังเทียนก็ต้องจุดก่อน ก่อนคริสต์มาสสีม่วงแล้วจังมาสีแดง แม่มาต้องเข้าไปเบิ่งก่อนว่ามันแปลว่าหยัง เคยถามผัวอยู่จำบ่ได้แล้ว แก้ว ริบบิ้นสำหรับคริสต์มาสนะ อือฮึ กระถางแดงคืองามใช่ปะ ต้นคริสต์มาส อืมร้อยยี่สิบเก้าแต่คันเป็นสมาชิกเก้าเก้านี่ ถ้าซื้อน้ำร้านค้ายี่สิบเก้านะ เข้าไปแล้วบ่มืดเนาะ ออกมาแล้วมืดวันนี้ อืมมันจักโมงแล้วมันคือมืดไวแท้ ท้องฟ้า ทางกลับบ้านงามงาม ถ่ายแล้วรถภาพบ่ค่อยชัดปานใดเด้อ คนก็ประดับไฟคริสต์มาสข้างทาง งาม มาฮอดบ้านแล้วก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ ง่ายๆพิซซ่า พิซซ่าในอั่น ร้านค้าในช่องฟิตน่ะแหม เอาออกมาแข็งๆแข็งๆแล้วเราก็อั่น อ่าอบเลยเด้ ปล่อยให้ละลายก่อนก็ได้หรือบ่ปล่อยก็ได้ ครอบครัวแม่เอมม่าห้าคนกินเทื่อละสองกล่องนี่แหละอืม เทื่อแม่เอมม่าก็กินนำลางเทื่อก็บ่กิน กินเบิดไปแล้วกล่องหนึ่งเหลือกล่องหนึ่ง เผ็ดแต่ว่า บักพริกเก้าเม็ด แรกใส่เจ็ดหน่อยมาเนาะบักพริกเห็นบักพริกแห้งเหียอยู่สองเม็ดก็ได้ใส่เป็นเก้า ตามนี้ละแซ่บแล้วบัดนี้นะ ซิมสองรอบแล้ว อืมนั่นแหละ สมาธิในเวลาเดียวกันช้อนกับสากนะลูก ไม่ได้เก่งมันแม่ตำส้มตำนั่นละเริ่มเก่งแล้วนะลูก เออเวลาหนูเอา ยกสากขึ้นก็เอาซ่อนเจาะลงยกสากขึ้นก็เอาซ่อนเจาะลง ลูกผัวกินพิซซ่าแล้วแล้วแม่เอม่าก็จะตำซั่วซั่วบักแตงมาเนี่ยเอม่าอยากตำซอย ไปแม่ซิมึงรู้บัดนี้นะ สลุดยังคาอยู่อันซ่อนอยู่สลุดก็ได้ กินตำซั่วแล้วตำซั่วแล้วแล้ว เอม่าเสร็จยังลูก เสร็จแล้วมาให้แม่เลย อันนี้ว่าจะซื้อมากินกับอัน ไวน์ กินกับไวน์แก้มเหล้าแก้มไวน์แต่ว่า ดุนแล้วบ่ได้กินยักเทื่อซื้อมาแต่ดุนแล้วสองสามอาทิตย์แล้ว โอ้โอ้ยเฮียใส่ผ้าห่มซะเนาะวันนี้ขอบคุณค่ะ ว้าวคุณน่ะลูกสาวตำซั่วบักแตงไปเอาซ่อมมาให้แม่หน่อยสิ ต้องใส่เอใช้ซ่อมด้วยเก็บน้ำปลาปลาแดกไว้อีหล่าเด้อ อยากซอยแม่เลย ซอยแล้วก็กินได้กินไอติมแล้วก็เลยอยากซอยเอาน้ำกระเบิดแล้วบัดนี้ โอ้ย บ่มีผักหยังเลยมื้อนี้บ่มีผักไทยเลย มีแต่ผักฝรั่ง เนาะเอ็มม่า มีแต่ผักฝรั่ง ผักไทยบ่มี กินนะแม่บ่
See, it's not as easy to get the trapdoor as people think.
คนหนักปวดน้ำทากินบ่ได้ดอกพี่น้องมันเผ็ดแห้งแม่เอ็มม่ายังเผ็ดเลย กินได้อยู่หลายน้อยนึงนั่นแต่วันเผ็ดแห้งจะกินหลาย กินแต่นมจีนน่ะกินแต่ข้าวปุ้นนั่นแหละ เผ็ดบ่ อืมแม่ก็ว่ามันเผ็ด เผ็ดแต่แม่ก็ยังเผ็ดเนาะเก้าเม็ดที่จริงตำซั่วนี่บ่ว่าจะเป็นซั่วบักแตงบักฮุงบักทั่วเนาะเฮาบ่ใส่หลาย
Lock the trapdoor.
บักพริกนั่นขั้นตำเพราะว่ามันต้องสดขั้นตำธรรมดานี่ใส่หลายได้อยู่ แม่นบ่เอ็มม่านี่เสียอย่างมาห้องนะบัดนี้ เอ็มม่าพี่บา เอา แม่ก็พี่บาว่าซั่น
In order to put their deluxe out of reach of both rival gangs and law
อืม แล้วแล้ว
Witnesses, however, have seen this system.
หมักฝรั่งสมฝรั่งน่ะ
It's a Ford.
แม่มาเรียกกินข้าวเหนียวก็แซ่บได้เนี้ย ข้าวเหนียวข้าวเจ้าฮ้อนๆ
The connector and
แซ่บ
the battery. We're gonna ground the battery that's in this slot to the actual trapdoor. After we're done with that, we actually have to go into the vehicle.